ศึกษาให้ส่งพี่อย่างลงมา เราคงจะไม่ได้พบกันอีกนะมะยม แต่มะยมไม่ต้องกลัว ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม พี่กล้าจะรักและคิดถึงแต่มะยมเพียงคนเดียวเท่านั้น ดูแลตัวเองด้วยนะมะยม พี่ลาก่อนนะมะยม
เดี๋ยวก่อนสิจ้าพี่กล้า ถึงดอกไม้จะเปลี่ยนสี วันเดือนปีจะเปลี่ยนไป แต่มะยมขอให้พี่กล้ารู้เอาไว้ ว่ามะยมจะขอรัก แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อพี่กล้าเพียงคนเดียว แต่มะยมขอได้ไหมจ๊ะ พี่อย่าถือสาคำพูดของคุณพ่อคุณแม่เลยนะ ยังไงแล้วพ่อขุนทรงยศกับคุณแม่ริษยา เขาก็ยังเป็นพ่อแม่ของมะยม สัญญากับมะยมได้ไหมจ๊ะ
พี่สัญญานะมะยม พี่เข้าใจ หัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ต้องรัก และก็ต้องปกป้องลูก มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว พี่สัญญาว่าพี่จะไม่โกรธ พ่อขุนทรงยศกับแม่ริษยา เอาไว้ถ้ามีโอกาส
มยมเริ่มมีอุปสรรค เพราะพ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ยินดีต้อนรับ
ก่อนจะลา น้ำตาไหล
เสมือนหัวใจ จะขาด
ถ้าในตลาด เขามีอะไร
จะเปลี่ยนหัวใจ ฟุ้งซ่าน
จะรักษาใจ ก็ไกลหมอ
ต้องอยู่ อย่างทรมาน
ดูแลตัวเองดีๆนะมะยม
สร้างความเสียใจกับ
สักวันหนึ่งเราคงได้พบกันนะพี่กล้า
สาวมยม
พี่ยังจะรอพี่กล้ากลับมานะจ๊ะ ดูแลตัวเองดีๆนะพี่กล้า
เหมือนกันนะมะยม
ไว้เจอกันนะ โชคดีนะพี่กล้า